จะมีการไปประท้วงเรื่องของบ่อนคาสิโนอย่างเป็นทางการนะฮะ ความจริงตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็มีการทำพิธีบวงสรวงพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์อยู่ตรงสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับโดยเครือข่ายคปทครับเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยแล้วก็สปปสนะครับศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันและกองทัพธรรมก็มีการชุมนุมปักหลักต่อต้านการพนันออนไลน์และคาสิโนถูกกฎหมายรวมถึงให้หยุดยั้งระบอบทักษิณชินวัตร โดยนายพิชิตแกนนำคปทกล่าวปราศัยนะครับว่าเมื่อปีหกเจ็ด เราได้พักการชุมนุมไปแต่เราไม่หยุดการเคลื่อนไหวและปีนี้เดือนมีนาคมนี่แหละเราจะคัดค้านเรื่องบ่อนคาสิโนการพนันออนไลน์และระบบทักษิณให้ถึงที่สุดและก็ปักหลักค้างคืนจนกว่าจะได้รับคำตอบจากรัฐบาลหากไม่ได้รับคำตอบเราก็จะไม่เลิก